เชียงใหม่ถือเป็นจังหวัดที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศ และยังถือเป็นจังหวัดที่มีวัดมากมาย ทั้งวัดที่ยังมีพระอยู่และวัดร้าง ในบรรดา วัดนับสิบนับร้อยนั้น มีหลายวัดที่เป็นสถานที่ห้ามพลาดของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังเชียงใหม่ หนึ่งในวัด คือวัดที่มีความสำคัญอย่างมาก และเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่สำคัญที่สุดองค์หนึ่งของชาวล้านนา คือวัดพระสิงห์ แต่แรกเริ่มเดิมทีวัดพระสิงห์มีชื่อว่าวัดลีเชียงพระ เนื่องจากตั้งอยู่ใกล้ตลาดกลางเมือง คำว่าลีเป็นภาษาล้านนา แปลว่าตลาด ผู้สร้างคือพญาผายูเมื่อพ.ศ. 1888 ส่วนชื่อวัดพระสิงห์นั้น เกิดขึ้นเมื่อพญาแสนเมืองมาอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานยังวัดนี้ เพราะชาวพื้นเมืองนิยมพระพุทธสิหิงค์ว่าพระสิงห์ คำนี้ต่อมาจึงกลายเป็นคำที่ใช้เรียกพระพุทธรูปในศิลปะล้านนาด้วย ได้แก่พระพุทธรูปแบบสิงห์หนึ่งสิงห์ เยื้องกับพระอุโบสถคือวิหารลายคำนะคะ วิหารนี้ที่มีประวัติกล่าวมาว่าสร้างยาวนานมากเมื่อปี 2061 แต่อาคารที่เห็นนี้เป็นวิหารที่สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 25 ถือว่าเป็นวิหารแบบล้านนาแท้ๆนะคะ ที่ยังเห็นในปัจจุบันนี้ เมื่อได้เดิน ก้าวเข้าไปนะคะ สิ่งที่ เราจะเห็นสิ่งแรกเลยนะคะ คือแถวเสาที่บังคับสายตาให้มองตรงไปยังพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปที่สำคัญที่สุดประดิษฐานอยู่ โดยมีลายคำหรือลวดลายสีทองบนพื้นสีแดง ซึ่งได้รับการยกย่องว่างดงามที่สุดในล้านนา ที่ยังมีจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ที่มีเรื่องราวแปลกและหาชมได้ยากนะคะ คือเรื่องสังทองและนางรจนา แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสุวรรณหงษ์และนางเกศสุริยม ที่เป็นที่รู้จักในวรรณคดีของเรื่องทั้งสองเนี่ยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อได้เดิน ก้าวข้ามมานะคะ สิ่งที่เห็นตรงหน้า คือพระอริยสงฆ์พระเกจิ ที่โด่งดัง ในสมัย กรุงรัตนโกสินทร์ยุคนั้น แล้วก็เป็นยุคที่พวกเรา ในยุคปัจจุบันนี้รู้จักนะคะ จะมีสองฝั่งเลย ที่นี่ เหมาะแก่การนั่ง สมาธิอะค่ะ มากๆ ก็ยังเห็นมีคนที่มา นั่งสมาธิวิปัสสนาบ้างนะคะ แล้วก็เห็นชาวต่างชาติมานั่งสมาธิด้วย มุมนี้ยอมรับเลยว่าสงบ มากๆค่ะ เก็บภาพไป ก็เพลินนะคะ เราได้เห็น ครูบาต่างๆนะคะ ของเมืองเชียงใหม่ที่ดังในยุคนั้น มันสงบมันนิ่งอะค่ะมันมีสมาธิมากๆเลยอะ รู้สึกว่าชอบในจุดตรงนี้มากๆเลยนะคะ ถ่ายรูปไปก็ปิติ ไปนะคะ เก็บภาพทุกมุมครบทั้งภาพวาด ที่เก่าแก่เป็นเรื่องเล่าให้เราได้เห็นกันนะคะที่นี่ถ้าเดินมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าร้อยทั้งร้อยนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย จะเยอะมากนะคะบางคนมานั่งสมาธิบางคนก็มาถ่ายรูปนะคะจะมีไกด์แนะนำ กับนักท่องเที่ยวด้วย ชื่นชมศิลปะวัฒนธรรมนะคะวิจิตรของ ลวดลาย ของความโบราณเก่าแก่ของสถานที่เรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัวเดินออกมาด้านนอกนะคะมาดูมุมอื่นกันบ้าง สีทองที่ตัดกับท้องฟ้าที่ตัดกับแดด มันเป็นอะไรที่สะท้อนสายตาได้สวยและงดงามมากๆค่ะพระธาตุเจดีย์ที่นี่นะคะประจำปีของปีมะโรงนะคะหรือปีงูใหญ่ตามคติของชาวล้านนาว่าใครที่เกิดปีมะโรงลองหาโอกาสมากราบสักการะที่นี่สักครั้งก็ดีนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่อาคารหลักแต่ก็มีความน่าสนใจและงดงาม คือหอธรรมนะคะหรือหอไตรที่ตั้งอยู่ด้านหน้าวิหารหลวงหอธรรมสองชั้น เป็นอาคารสองชั้นที่ตกแต่งด้านล่างด้วยปูนปั้นรูปเทวดานะคะแล้วก็ เป็นสิ่งที่เขาบอกว่าหมายถึงเทวดาที่ช่วยรักษาหอธรรมหอพระนะคะซึ่งเก็บรักษาเอาไว้ภายในอาคารหลังนี้ส่งผลให้หอธรรมหลังนี้กลายเป็นหนึ่งในหอธรรมที่งดงามที่สุดของภาคเหนือ จริงๆวัดแห่งนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจ น่าไปชื่นชมอีกมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น วิหารพระนอน เจดีย์ทรงมณฑป สร้างเจดีย์ที่ขุดเจออัฐิที่เชื่อว่าเป็นของพญาคำฟูผู้สร้างวัดแห่งนี้ และคลังเก่าข้างวิหารหลวง แม้แต่วิหารพระเจ้าทันใจหรือแม้แต่หอจงกรมของครูบาศรีวิชัย ดังนั้นถ้าใครมีโอกาสไปยังวัดพระสิงห์อยากให้ลองค่อยๆเดินชมกันดูนะคะเผื่อมีโอกาสจะได้เห็นมุมที่สวยงามนอกเหนือจากมุมที่ ไปถ่ายมายังไงก็เอามาแชร์เอามาให้ชมกันนะคะ มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่มายังไงก็ยอมรับเลยว่า เดินไม่ครบนะคะสถานที่ที่นี่กว้างขวางมาก มีร้านกาแฟนะคะของที่นี่ด้วยเป็นร้านเล็กๆน่ารักๆนะคะอยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำถ้าเดินเหนื่อยแล้วก็แวะทานแวะ ชิมกาแฟกันได้นะคะ ถ้ามีโอกาส จะไป สักการะกราบไหว้อีกครั้งหนึ่งแต่คงจะต้องใช้เวลานานกว่านี้นะคะเพราะอันนี้มาแป๊บเดียวนะคะแต่ก็ถือว่าได้มา ถ้ามีโอกาสจะขอมาอีกเพราะซาบซึ้งและประทับใจที่นี่มากบุญรักษาทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ